ในช่วงสัปดาห์นี้ท่านผู้ฟัง ก็เป็นสัปดาห์ที่เป็นมีคืนวันเพ็ญอยู่ แล้วมันก็มาตกลงในเดือน8ที่เขาจะเรียกว่าเดือนอาสาฬหะ เดือน8หรือว่าเดือนอาสาฬหะ ในช่วงของวันเพ็ญเนี่ย ก็จะมีการระลึกน้อมถึงเหตุการณ์สำคัญสำคัญที่เกิดขึ้น ในคำสอนของพระพุทธเจ้า ที่เรามักจะพูดถึงกันก็คือการแสดงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรเป็นการเทศกันแรก แล้วก็มีผู้ที่รู้ตามบรรลุตาม คือท่านพระอัญญาโกณฑัญญะ พระพุทธเจ้าแสดงพระสูตรเกี่ยวกับเรื่องของอริยสัจสี่ ในวันต่อต่อมา ได้ตรัสถึงเรื่องของอนัตตลักขณสูตรทำให้ภิกษุปัญจวัคคีย์ทั้งห้าเนี่ยบรรลุเป็นพระอรหันต์ ก็อยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นี่แหละ 2-3 วันหลังจากวันเพ็ญ ก็เป็นช่วงเวลาที่มีการตรัสรู้ธรรมกัน ของเหล่าภิกษุทั้งห้า ที่นั่นปาอิสิปตนะมฤคทายวัน ก็มีการสั่นสะเทือนเลื่อนลั่นบึ้มบึ้มบึ้มขึ้นของกิเลสที่มันทำลายออกแตกออก ของการอนุโมทนาของพวกเหล่าเทวดา โลกธาตุนี้ก็สั่นสะเทือนหวั่นไหวขึ้นมา อันนี้คือเหตุการณ์ที่เรามักจะได้ยินได้ฟังกัน อีกเรื่องหนึ่งที่ข้าพเจ้าได้พูดไปแล้วนั่นก็คือเรื่องของการออกบวช ของพระพุทธเจ้าตอนที่ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ เป็นเจ้าชายสิทธัตถะ ออกจากเรือนบวชเป็นผู้ไม่เกี่ยวข้องด้วยเรือนด้วยปราสาทราชวัง ไม่มีญาติมิตรพี่น้องไปคนเดียวเพื่อที่จะหาโมกขธรรม ก็นั่นคือ6 ปีก่อนการตรัสรู้ ก็มาตกลงในเดือน8นี่แหละ ที่ได้พูดไปเมื่อ 2-3 วันก่อน อีกเรื่องหนึ่งนั่นก็คือการที่ราหุลกุมารได้อุบัติเกิดขึ้น ก็ในเดือนอาสาฬหะนี่แหละ ราหุลกุมารได้อุบัติเกิดขึ้น อันนี้ก็เป็นเทวทูตอันหนึ่ง ที่เจ้าชายสิทธัตถะ ได้เห็น นะแล้วก็มีความรักมีบ่วงเกิดขึ้น ทั้งรัก ทั้งขยักแย้งเรื่องของความเกลียดเรื่องของความทุกข์ จิตใจที่ต้องหักห้ามใจอย่างมากเนี่ย จึงหลีกออกบวชแต่วันนี้จึงจะนำรายละเอียดของท่านพระราหุลที่ท่านมีคุณสมบัติเป็นผู้ที่เลิศกว่าภิกษุรูปอื่นๆที่มีการใคร่ใฝ่ในการศึกษาเนี่ย ท่านพระราหุลนี้เลิศกว่ารูปอื่นๆ ข้าพเจ้าจะนำเรื่องราวที่เขารวบรวมเรียบเรียงเอาไว้ ในนิทานธรรมบทบ้าง ในส่วนที่เป็นคำอธิบายในพระสูตรนั้นนี้โน้นบ้าง มาอ่านให้ท่านผู้ฟังฟังเรื่องความเป็นมาเป็นไปของท่านพระราหุล ผู้มีความเป็นเลิศ ในความเป็นผู้ใคร่ต่อการศึกษา ท่านพระราหุลตั้งความปรารถนาไว้ในอดีต ในกับแห่งพระปทุมุตตระพระพุทธเจ้า คือ100,000 กับนับถอยหลังไปจากกับปัจจุบันนี้ เวลานั้นอยู่ในช่วงเวลาที่พระปทุมุตตระพระพุทธเจ้ายังไม่อุบัติขึ้น พระราหุลเถระ และพระรัฐบาลเถระเป็นสหายกัน ต่างก็มาบังเกิดในครอบครัวกราบดี ในกรุงหงสวดี ไม่มีการกล่าวถึงชื่อและตระกูลของท่านทั้งสองในสมัยนั้น พอท่านเจริญวัยแล้ว ดำรงอยู่ในฆราวาส เมื่อบิดาของแต่ละคนสิ้นชีวิตลง ก็ตรวจดูทรัพย์สินที่ตนได้รับมรดกมา เห็นว่ามีทรัพย์หาประมาณมิได้ จึงคิดว่า บุรพชนของตนทั้งหลายมีปู่และปู่ทวดเป็นต้น ก็ไม่สามารถนำเอาทรัพย์นี้ไปกับตนได้ ดังนั้น จึงควรหาทางนำเอาทรัพย์ที่เรามีอยู่นี้ไปกับเราให้ได้ด้วยอุบายอย่างใดอย่างหนึ่ง ทั้งสองคิดดังนั้นแล้ว จึงเริ่มให้มหาทานแก่คนกำพร้าและคนเดินทางเป็นต้น ในสถานที่ทั้งสี่ สหายทั้งสองคนหนึ่งเป็นผู้ชอบสอบถามคนที่มาแล้ว มาอีกในโรงทานของตนว่า ชอบใจสิ่งใด เป็นต้นว่าข้าวยาคูและของเคี้ยว แล้วก็ให้สิ่งนั้นแก่ผู้นั้น เพราะเหตุนั้นเขาจึงมีชื่อว่า ผู้กล่าวกับผู้ที่มาแล้ว อีกคนหนึ่ง ไม่ถามอะไรเลย เมื่อมีผู้ถือภาชนะมาเพื่อใส่สิ่งของ ก็ใส่ของที่เขาต้องการให้เต็มแล้วก็ให้ไป ด้วยเหตุนี้แหละเขาจึงมีชื่อว่าผู้ไม่กล่าวกับผู้ที่มาแล้ว วันหนึ่งชนทั้งสองนั้นออกไปนอกบ้านแต่เช้าตรู่ ได้พบดาบสผู้มีฤทธิ์มากสองคน ที่เหาะมาจากป่าหิมพานต์เพื่อภิกขาจาร ดาบสสองคนนั้น มาลงในที่ไม่ไกลจากที่สหายทั้งสองยืนอยู่ เมื่อดาบสทั้งสองนั้น จัดแจงบริขาร มีภาชนะน้ำเต้าเป็นต้นแล้ว ก็เดินไปตามทางเพื่อภิกขาจาร สหายทั้งสองจึงมาไหว้ใกล้ๆครั้งนั้นดาบสกล่าวกับชนทั้งสองนั้นว่า ท่านผู้มีบุญใหญ่ ท่านมาในเวลาไร ชนทั้งสองนั้นตอบว่า มาเดี๋ยวนี้เองครับ แล้วจึงรับภาชนะน้ำเต้าจากมือ ของดาบสทั้งสองนั้น นำไปเรือนของตน แล้วถวายภัตตาหาร ครั้นในเวลาเสร็จภัตกิจ สหายทั้งสองจึงขอให้ฤาษีทั้งสองนั้นรับปากว่า จะมารับภิกษาจากตนเป็นประจำ เมื่อจะทำการอนุโมทนา แก่อุปถากของตนก็ให้พรว่า ขอจงสำเร็จเหมือนดังภพปะทวินทระนาคราชเถิด ก็ความที่ท่านกล่าวให้พรอย่างนี้มีเหตุว่า ดาบสรูปนั้นท่านเป็นคนมักร้อน เมื่อรู้สึกร้อนจึงแหวกน้ำในมหาสมุทรออกเป็นสองส่วน ด้วยอานุภาพของตน แล้วไปยังภพของปะทวินทระนาคราชเพื่อนั่งพักตลอดเวลากลางวัน ได้แลเห็นสมบัติต่างๆในภพของนาคราชนั้น ครั้นเมื่อพักพอสบายแล้ว จึงกลับมาอย่างโลกมนุษย์ สหายผู้ที่รับพรนั้นเมื่อประสงค์จะรู้ความหมายของท่านดาบสที่ให้พรตนอย่างนั้น ในวันหนึ่ง จึงถามดาบสนั้นว่า ท่านผู้เจริญ ท่านกล่าวคำอนุโมทนาว่า จงมีความสำเร็จเหมือนภพปะทวินทรนาคราช ก็คำนี้ท่านหมายความว่าอย่างไร ดาบสจึงกล่าวว่าที่เรากล่าวนั้นหมายความว่า ขอให้สมบัติของท่านจงมีเหมือนสมบัติของพระยานาคราชที่ชื่อว่าปะทวินทระ ตั้งแต่นั้นมา กุดุมพีผู้นั้นจึงตั้งจิตมั่นปรารถนาอยู่ในภพของพระยานาคที่ชื่อว่าปะทวินทระ ส่วนดาบสอีกรูปหนึ่งก็เช่นกัน แต่ไปพักกลางวัน ยังพบดาวดึงส์ ในเสริสกวิมานที่ว่างเปล่า ดาบสนั้นเที่ยวไปเที่ยวมา ในดาวดึงส์พิภพนั้น ได้แลเห็นสมบัติของท้าวสักกะเทวราชว่ามีมากมายและสวยงามเพียงใด เมื่อจะกระทำอนุโมทนาแก่อุปถาของตนก็กล่าวว่า สมบัติของท่านจงเป็นเหมือนสักกะวิมาน ครานั้น กุดุมพีก็ถามดาบสนั้นเหมือนอย่างสหายอีกคนหนึ่ง ถามดาบสอีกท่านหนึ่งนั้น เหมือนอย่างสหายอีกคนเหมือนกัน เมื่อได้ฟังดังนั้น กุดุมพีที่สองที่เป็นสหายกันนั้น จึงตั้งจิตมั่นปรารถนาอยู่ในภพของท้าวสักกะ ด้วยกุศลแห่งกรรมที่สหายทั้งสองได้บำเพ็ญมา เมื่อทั้งสองสิ้นชีวิตลงแล้ว ต่างก็ได้ไปเกิดในภพที่ตนตั้งจิตปรารถนาไปนั้น สหายผู้เกิดในภพของปทวินทรนาคราช มีชื่อว่าปทวินทรนาคราช สหายผู้เกิดเป็นพญานาคราชนั้น เมื่อเห็นสภาพของตนที่เกิดมาในเพศของนาคนั้น ก็เกิดความเดือดร้อนใจว่าการเกิดของเราอยู่ในฐานะที่ไม่น่าพอใจหนอ ที่นี้เป็นที่ต้องเลื้อยไปด้วยท้อง เห็นทีดาบทที่ให้พรเราเช่นนั้น คงจะไม่รู้ที่อื่นๆที่ดีกว่าเป็นแน่แท้ ส่วนสหายอีกท่านหนึ่ง ก็ไปเกิดเป็นท้าวสักกะ ในภพดาวดึงส์ ต่อมาก็ถึงเวลาที่ท้าวมหาราชทั้งสี่ ที่มีหน้าที่จะต้องไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชทุกๆกึ่งเดือน ปทวินทรานาคราชนั้นก็ต้องไปเฝ้าท้าวสักกะพร้อมกับพญานาคที่ชื่อว่า วิรูปักษ์ด้วย จึงได้กลายเพศเป็นมานพน้อย แล้วเข้าไปเฝ้าท้าวสักกะเทวราชทุกกึ่งเดือน ในเวลาที่ท่านได้เข้าเฝ้าท้าวสักกะเทวราช ท้าวสักกะเห็นพญานาคนั้นก็จำได้ว่าเป็นสหายเก่า จึงถามพญานาคนั้น ในเวลายืนอยู่ในที่ใกล้ว่า สหาย ท่านไปเกิดในที่ไหน พญานาคกล่าวว่า ท่านมหาราช ท่านอย่าถามเลย ข้าพเจ้าไปเกิดในที่ที่ต้องเลื้อยไปด้วยท้อง ส่วนท่านได้อยู่ในที่ที่ดีแล้ว สหาย ท่านอย่าวิตกไปเลยว่าเกิดในที่ไม่สมควร พระทศพลพระนามว่าปทุมุตตระ ทรงบังเกิดในโลกนี้แล้ว ท่านจงกระทำกุศลกรรม แด่พระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นั้น แล้วปรารถนาฐานะนี้เถิด เราทั้งสองจะอยู่ร่วมกันเป็นสุข พญานาคนั้นจึงกล่าวว่า ข้าแต่ท่านท้าวสักกะ ข้าพเจ้าจะทำอย่างนั้น แล้วจึงรีบไปนิมนต์พระปทุมุตตระพระพุทธเจ้า พร้อมจัดแจงเครื่องสักการะ สัมมานะเพื่อเตรียมถวายพระศาสดา และเหล่าพระภิกษุตลอดคืนยันรุ่ง กับนาคบริษัทในภพนาคของตน ในวันรุ่งขึ้น เมื่อพระอาทิตย์ขึ้น พระศาสดาตรัสเรียกพระสุมณเถระ ผู้อุปถากของพระองค์ว่า สุมนะ วันนี้ตถาคตจะไปภิกขาจารณที่ไกล ภิกษุปุถุชนนั้นไม่สามารถไปด้วย จงไปแต่พระผู้บรรลุปฏิสัมภิทา ผู้มีอภิญญาหกเถิด พระเถระสดับดำรัสของพระศาสดาแล้ว แจ้งแก่ภิกษุทั้งปวง ภิกษุทั้งหมดผู้มีอภิญญาประมาณ100,000ได้เหาะไปพร้อมกับพระศาสดา พระยานาคปัทวินทระ กับนาคบริษัท ที่มารับเสด็จพระทศพล ทรงดูพระภิกษุสงฆ์ที่ล้อมพระศาสดา ซึ่งกำลังเสด็จมา และเห็นพระศาสดาอยู่เบื้องบน พระสังฆานวกะ จนถึงสามเณร ชื่อ อุปเรวตะ ผู้เป็นโอรสของพระตถาคตอยู่ท้าย พระยานาคเห็นแล้ว จึงเกิดปีติปราโมทย์ว่าการที่พระสาวกทั้งหลายที่เป็นพระภิกษุ ได้แสดงอนุภาพเห็นปานนี้ยังไม่น่าอัศจรรย์ แต่อนุภาพแห่งสามเณรองค์เล็กนี้ ช่างน่าอัศจรรย์เหลือเกินดังนี้ ครั้นเมื่อพระทศพล ประทับนั่งที่ภพของพระยานาคนั้นแล้ว พระภิกษุทั้งหลายก็นั่งเรียงกันตามลำดับอาวุโส พระยานาคเมื่อถวายข้าวยาคูก็ดี ถวายของเคี้ยวก็ดี และดูพระทศพล ในที่ข้างหนึ่ง และดูสามเณร อุปเรวตะในที่อีกข้างหนึ่ง ในยะว่า มหาปุริสลักษณะ32ประการ ในสรีระของสามเณรนั้น ย่อมปรากฏเสมือนพระพุทธเจ้า ก็สงสัยว่าเป็นอะไรกันหนอ จึงถามภิกษุรูปหนึ่งผู้นั่งไม่ไกลว่า ท่านผู้เจริญสามเณรรูปนี้เป็นอะไรกับพระพุทธเจ้า ภิกษุรูปนั้นตอบว่า มหาบพิตร สามเณรรูปนั้นเป็นโอรสของพระพุทธองค์ พระยานาคปาตวินทระ จึงมีความดำริขึ้นว่า สามเณรรูปนี้ใหญ่จริงหนอ จึงได้ความเป็นโอรสของพระตถาคต ผู้สง่างามเห็นป่านนี้ แม้สรีระของท่านก็ปรากฏเสมือนพระสรีระ ของพระพุทธเจ้าโดยส่วนเดียว แม้ตัวเราก็ควรเป็นอย่างนี้ในอนาคตการดังนี้ พระยานาคนั้น จึงถวายมหาทาน7 วัน แล้วกระทำความปรารถนาว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้าพระองค์พึงเป็นโอรสของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต เหมือนอุปเรวัตตะสามเณรนี้ ด้วยอนุภาพแห่งกุศลกรรมนี้ พระศาสดา ทรงเห็นว่า หาอันตรายไม่ได้ คือมีความแน่นอน จึงทรงพยากรณ์กับพญานาคนั้นว่า ก็ในอนาคต มหาบพิตรจะเป็นโอรสแห่งพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ ดังนี้แล้ว ก็เสด็จกลับไป ส่วนปฐวินทรนาคราช เมื่อถึงกึ่งเดือนอีกครั้งหนึ่ง ก็ได้ไปเฝ้าท้าวสักกะ กับพระยานาคที่ชื่อว่าวิรูปักษ์อีก คราวนี้ท้าวสักกะถามว่า สหายท่านกระทำมหาทานเพื่อปรารถนาเทวโลกนี้แล้วหรือ ปฐวินทรนาคราชตอบว่า ข้าพเจ้าไม่ได้ปรารถนาเทวโลกนี้หรอกเพื่อน ก็ท่านเห็นโทษอะไรอย่างนั้นหรือ ไม่มีโทษหรอกมหาราช แต่ข้าพเจ้าเห็นสามเณรอุปเรวตะ โอรสของพระทศพล ตั้งแต่ข้าพเจ้าได้เห็นสามเณรนั้น ก็ไม่ได้น้อมจิตไปในที่อื่น ข้าพเจ้าจึงกระทำความปรารถนาว่า ในอนาคตการ ขอข้าพเจ้าพึงเป็นโอรสเช่นนี้ของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่ง ท่านท้าวสักกะ แม้พระองค์ก็จงกระทำความปรารถนาอย่างหนึ่งเถิด เราทั้งสองจะไม่พรากกันในที่ที่เกิดแล้ว ท้าวสักกะนั้นจึงรับคำของพระยานาคนั้นแล้ว ต่อมาวันหนึ่ง เห็นภิกษุผู้มีอานุภาพมากรูปหนึ่ง จึงมีความคิดขึ้นว่า กุลบุตรนี้ออกบวชจากสกุลไหนหนอดังนี้ ก็ได้ทราบว่า กุลบุตรผู้นี้เป็นบุตรของสกุลผู้สามารถสมานรัฐที่แตกแยกกันแล้ว และกระทำการอดอาหารถึง14วันเพื่อให้มารดาบิดาอนุญาตให้บรรพชาแล้วจึงได้บวช ครั้นทราบแล้วจึงกระทำมหาสักการะ7วันต่อพระทศพล แล้วกระทำความปรารถนาว่า ด้วยผลแห่งกัลยาณธรรมนั้น ข้าพระองค์พึงเป็นยอดของเหล่าภิกษุผู้บวชด้วยศรัทธาในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์ใดพระองค์หนึ่งในอนาคต เหมือนอย่างกุลบุตรผู้นี้ในศาสนาของพระองค์เถิด พระปทุมุตตระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงเห็นความปรารถนาของท้าวสักกะ ไม่มีอันตรายใดๆ จึงได้พยากรณ์ขึ้นว่า มหาบพิตร พระองค์จะเป็นยอดของเหล่าภิกษุ ผู้บวชด้วยศรัทธาในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระนามว่าโคตมะ ในอนาคตดังนี้ ตอน ตั้งจิตปรารถนาในการเป็นยอดของภิกษุผู้ใคร่ต่อการศึกษา ในกาลก่อนท่านพระราหุล เกิดเป็นพระยานาคราช เมื่อหมดบุญในฐานะพระยานาคราชแล้ว ท่านได้เกิดมาในโลกมนุษย์ ซึ่งยังอยู่ในสมัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระนามว่าปทุมุตตระนั่นแหละ ด้วยสมัยนั้นชนทั้งปวงมีอายุ100,000 ปี พระยานาคราชนั้น ซึ่งคือพระราหุลในบัดนี้ บังเกิดในสกุลกราบดีผู้มหาศาล ครั้นเมื่อเจริญวัยแล้ว อยู่มาวันหนึ่ง ได้ไปยังพระวิหาร ที่พระพุทธเจ้าปทุมุตตระประทับอยู่ และฟังธรรมอยู่แถวท้ายหมู่พุทธบริษัท ในวิหารนั้น ได้เห็นภิกษุรูปหนึ่ง ที่พระศาสดา ทรงสถาปนาไว้ในตำแหน่งเป็นยอดของภิกษุผู้ใคร่ต่อการศึกษา ท่านจึงปรารถนาที่จะได้เป็นอย่างภิกษุนี้ ในศาสนาของพระพุทธเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาลเช่นนั้นบ้าง ท่านจึงนิมนต์พระปทุมุตตระพระพุทธเจ้า และทำการปูลาดพื้นปราสาท7 ชั้น และขัดให้เงางามส่องแสงใสสว่างดุจรัตนะ ถวายพระบรมศาสดา พระพุทธองค์พร้อมด้วยพระขีณาสพ1,000 รูป ได้เสด็จเข้าไปในพระคันธกุฎี ในท่ามกลางภิกษุสงฆ์ พระพุทธองค์ได้ตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ผู้ใดปูลาดพื้นพระคันธกุฎีให้โชติช่วงดังกระจกเงาอันกัดดีแล้ว เราพยากรณ์ผู้นั้น ท่านทั้งหลายจงฟังเรากล่าว คือปราสาททองอันงดงาม หรือปราสาทแก้วไพฑูรย์ จะบังเกิดแก่ผู้นั้น ผู้นั้นจะเป็นจอมเทวดา เสวยเทวราชสมบัติอยู่64 ครั้ง ในกับที่21จะได้เป็นกษัตริย์พระนามว่าวิมล จะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิ ทรงครอบครองแผ่นดิน มีมหาสมุทรทั้งสี่เป็นขอบเขต มีพระนครชื่อเรณุวดี สร้างด้วยแผ่นอิฐ โดยสี่เหลี่ยมจัตุรัสกว้างยาว300 โยชน์ มีปราสาทชื่อสุทัศนะ อันวิสุกรรมเทพบุตรเนรมิตให้ ปราสาทนั้นประกอบด้วยเรือนยอดอันประเสริฐ ประดับด้วยแก้ว7 ประการ เหมือนกับเป็นสุทัศนนครของเหล่าเทวดา รัศมีแห่งนครนั้นเปล่งปลั่งดังพระอาทิตย์เมื่ออุทัยขึ้น นครนั้นจะรุ่งเรืองเจิดจ้าด้วยรัศมีโดยรอบ8 โยชน์อยู่เป็นนิจ ในแสนกับ พระศาสดาทรงพระนามว่าโคตมะ โดยพระโคต ซึ่งมีสมภพในวงพระเจ้าโอกากราช จะเสด็จอุบัติขึ้นในโลก ผู้นั้นอันกุศลมูลส่งผลแล้วจะเคลื่อนจากภพดุสิต แล้วมาเป็นพระราชโอรสของพระผู้มีพระภาคพระนามว่าโคตมะ ถ้าผู้นั้น จะพึงอยู่ครองเรือน ก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิ แต่ก็ที่เขาจะยินดีในการครองเรือนนั้น จะไม่เป็นเช่นนั้น เขาจะออกบวชเป็นบรรพชิต เป็นผู้มีวัดอันงาม จะได้เป็นพระอรหันต์ มีนามชื่อว่าราหุลดังนี้ ก็เมื่อกุดุมพีคนนั้นหมดอายุขัยแล้ว ก็ท่องเที่ยวไปในภูมิเทวดาและภูมิมนุษย์ทั้งหลาย วนเวียนอยู่เช่นนั้นตลอดแสนกัป ตอน กำเนิดเป็นพระราหุล ในสมัยพระสมณโคดมพระพุทธเจ้า ครั้นมาในเวลาเริ่มสมัยพระพุทธเจ้าของเรานี้ พระโพธิสัตว์ จุติจากสวรรค์ชั้นดุสิต มาถือปฏิสนธิ ในอัครมเหสีของพระเจ้าสุทโธทนะ ทรงเจริญวัยโดยลำดับแล้ว ทรงอภิเษกสมรสกับพระนางยโสธราพิมพา ทรงครองเรือนอยู่จนพระชนมายุ29 พรรษา ในเวลาที่นางยโสธราทรงตั้งครรภ์แก่นั้น ก็เกิดเหตุ ที่ทำให้พระโพธิสัตว์ ทรงตัดสินใจเสด็จออกมหาภิเนษกรม โดยใน4 วันก่อนที่จะทรงตัดสินใจออกผนวดนั้น ก็มีพระประสงค์จะออกประพาสอุทยาน และในระหว่างทางที่เสด็จนั้น เทวดาได้แปลงกายเป็นเทวทูตทั้งสี่ให้ทรงเห็นรวม4 วัน คือเห็นคนแก่ในวันที่หนึ่ง เห็นคนเจ็บในวันที่สอง เห็นคนตายในวันที่สาม และเห็นบรรพชิตในวันที่สี่ และในวันที่ทรงตัดสินพระทัยออกผนวด ในวันที่ประพาสอุทยาน วันที่สี่นั่นเอง พระนางยโสธรา ก็ทรงประสูติพระโอรสในพระราชวังนั่นเอง ในขณะที่โพธิสัตว์ทรงประพาสอุทยานอยู่ สมัยนั้นพระเจ้าสุทโธทนะมหาราช ทรงสดับว่า นางยโสธราพิมพาประสูติพระโอรส จึงส่งสารไปแจ้งกับโพธิสัตว์คือเจ้าชายสิทธัตถะว่า ท่านทั้งหลายจงบอกความดีใจของเราแก่ลูกของเราด้วย เมื่อพระโพธิสัตว์ได้สดับข่าวการประสูติของพระราชโอรส ลำดับนั้น ความเสน่หาในพระโอรส ทำให้พระวรกายทุกส่วนของมหาบุรุษซาบซ่าน พระมหาบุรุษจึงมีความดำริว่า เมื่อบุตรเกิดเพียงคนเดียว ความเสน่หาในบุตรยังเป็นถึงเพียงนี้ ถ้าเราจะมีบุตร 1,000 คนในบุตรเหล่านั้น เมื่อคนหนึ่งเกิดความผูกพันด้วยเสน่หาเพิ่มมากขึ้นอย่างนี้ หัวใจจะแตกสลายเป็นแน่แท้ดังนี้ เพราะเหตุนั้น โพธิสัตว์จึงตรัสว่าราหุแปลว่าห่วงเกิดแล้ว เรื่องจองจำเกิดแล้วหรือเรื่องผูกเกิดแล้ว พระเจ้าสุโธทนะมหาราช ตรัสถามราชบุรุษว่า บุตรของเราได้พูดอะไรบ้าง ครั้นได้สดับคำดังนั้นแล้วจึงตรัสว่า ตั้งแต่นี้ไป หลานของเราจงมีชื่อว่า ราหุละกุมาร สหายของท่านก็บังเกิดในตระกูลเศรษฐี ในโกฏฐิตะนิคม ตระกูลของท่านชื่อว่ารัฐปาละ เพราะเป็นผู้สามารถดำรงรักษารัฐที่แบ่งแยกได้ คือตระกูลของท่านได้สละทรัพย์สินช่วยเหลือแคว้น ซึ่งกำลังตกต่ำทางเศรษฐกิจ ให้กลับมั่นคงเหมือนเดิม คนทั่วไปจึงเรียกท่านว่ารัฐปาละ ตามชื่อตระกูลของท่านเอง ซึ่งต่อมา ท่านก็คือพระรัฐบาลเถระ เอตทัคคะมหาสาวกผู้ออกบวชด้วยศรัทธา ครั้นเมื่อพระโพธิสัตว์ทรงบรรพชาแล้ว ทรงบำเพ็ญเพียรอยู่ถึง6 ปี จนที่สุด ทรงแทงตลอดพระสัพพัญญุตญาณโดยลำดับ ทรงยับยั้งที่โพธิมณฑล7 สัปดาห์ ประกาศธรรมจักรณปาอิสิปตนะมฤคทายวัน ทรงทำการอนุเคราะห์โลก และครั้นเมื่อพระเจ้าสุโธทนะ ทรงสดับกล่าวว่าพระบรมศาสดาเสด็จมายังกรุงราชคฤห์ จึงทรงรับสั่งให้อมาตย์ชื่อกาลุทายี ไปนิมนต์พระบรมศาสดา อมาตย์กาลุทายีก็ได้บวชด้วยเอหิภิกขุอุปสัมปทาแล้ว พระกาลุทายีเถระ จึงทูลวิงวอนให้พระพุทธเจ้าโคตมะ เสด็จไปโปรดพระพุทธบิดา ยังกรุงกบิลพัสดุด้วย เรื่องราวของ ราหุลกุมารยังมีต่อ และนี่คือเรื่องราวการเกิดขึ้นของเด็กน้อยคนหนึ่ง ที่ชื่อว่าราหุล เป็นเจ้าชายนะท่านผู้ฟังนะเรียกว่าราหุลกุมารเกิดขึ้นมาแล้ว ในวันพรุ่งนี้ท่านผู้ฟัง เราจะมาต่อกันตอนที่ว่าพระพุทธเจ้าของเราเสด็จกลับไปยังกรุงกบิลพัสดุแล้ว เรื่องราวการบวชสามเณรองค์แรก คือสามเณรราหุลเนี่ยเป็นอย่างไรแต่มีรายละเอียดที่น่าสนใจทีเดียว วันนี้ก็เวลาหมดแล้วท่านผู้ฟัง เราพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ ข้าพเจ้าพระมหาไพบูลย์อภิปุณโญ เจริญพร